สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันค่ำคืนนี้ดึกนิดนึงนะครับนี่คือค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่สามสิบกรกฎาคมพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะครับและที่สำคัญพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเกมการแข่งขัน World Superbike สนามที่สองนี่จะเริ่มต้นขึ้นเป็นการซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง นะผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการถ่ายทอดช่องช่อง Fox Sports เอช ดี สอง หรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนพรุ่งนี้ก็จะมี เอฟ วัน นะครับเวลาน่าจะชนกับ Formula วัน เอฟ วัน เนี่ยน่าจะเหมา Fox หนึ่งอยู่แล้วตามที่ผ่านมาใช่ไหมครับเลยขอเดาอาจจะยังไม่ชัวร์นะครับว่าอาจจะไปถ่ายทอดใน Fox สอง ก็ได้เดี๋ยวใกล้เวลาจริงๆผมจะเอาลิงก์มาแปะให้ดูถ้าเกิดว่าผมทราบว่ามันมีการถ่ายทอดสดช่องไหนนะฮะเอา F F เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยจะไปเริ่มต้นในช่วงประมาณบ่ายสามครึ่ง หลังจากนั้น เอฟ พี สอง การซ้อมครั้งที่สองก็จะไป เริ่มต้นประมาณสักสองทุ่มนะครับนี่ก็คือการแข่งขัน World Superbike ใน เคเลสเป็นสนามที่สองสนามแรกนะแข่งขันกันไปตั้งแต่ สี่ห้า เดือนก่อนนะครับแล้วก็พักยาวมานั่นแหละแล้วก็มาเพิ่งจะมาเริ่มต้นที่สนามเคเลสในในในพรุ่งนี้นะครับ <coughs> วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยถึง รายละเอียดของเกมการแข่งขันรายการนี้ผมเชื่อว่าอาจจะมีเพื่อนๆที่ชอบเกมกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นชินหรือใครที่เพิ่งจะมาติดตามผมติดตามช่อง YouTube ช่องนี้เนี่ย เราอาจจะเน้นหนักกันที่ MotoGP โมโต ทู โมโต ทรี นะฮะแต่ความจริงแล้วเราจะคุยเรื่องนี้กันด้วยนะ ถ้าใครที่ตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยเราเราจะคุยว่า World Superbike ด้วยมันมีความน่าสนใจยังไงนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะเชิญชวนใครที่ ยังไม่ได้เปิดใจดูหรือใครที่เพิ่งที่จะมาตามเนี่ย ได้มาดูรายการนี้เพราะว่าในส่วนตัวผมเข้าใจนะว่ามันค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเร้าใจ พอๆกับ MotoGP เลยทีเดียวนะฮะแม้ว่าในส่วนของพละกำลังเครื่องยนต์ชื่อเสียงของนักแข่งหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเทียบชั้น MotoGP ยังไม่ได้ แต่ มันมีความน่าสนใจอยู่ดูนะฮะเราจะมาคุยกันถึงรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะเป็น guideline สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยรู้จักเนี่ยดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่าคุณน่าจะสนใจน่าจะได้ข้อมูลได้อะไรเบื้องต้นพอที่จะไปตามต่อด้วยตัวเองได้นะครับ สำหรับ World Superbike เราจะใช้รถแข่งเป็นรถแข่ง Production นะฮะเอารถ Production มาแต่งรถ Production ก็คือรถที่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนั่นแหละ ไม่ใช่รถ prototype ไม่ใช่รถสูตร รถ prototype ก็คือจะเป็นในประเภทของ MotoGP ใช่ไหมฮะ สำหรับรถ Production ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นรถพิกัด Superbike หรือว่ารถ หนึ่งพัน ซีซี นั่นเอง นะฮะของ ห้า ค่ายผู้ผลิต ห้า ค่ายผู้ผลิตนะครับก็จะมีคาวาซากิมี Honda มี Yamaha มี Ducati แล้วก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ค่ายนะครับเอามาแข่งขันกัน แล้วก็โดยภายใต้เงื่อนไขที่ว่า เขาจะใช้งบประมาณใช้ตัวเลขนะครับเป็นหลักเป็นกติกาว่า จะควบคุมกติกาอย่างเช่นสมมุตินะฮะว่าชุดโช้คหน้าอาจจะใช้งบไม่เกิน หนึ่งแสน ประมาณนี้สมมุตินะฮะหรือสวิงอาร์มเนี่ยอาจจะ ให้แต่งได้ไม่เกิน สามแสน แผงคอไม่เกิน หนึ่งแสน อะไรประมาณนี้ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเขาจะมีเขาจะเอาตัวเลขงบประมาณเนี่ยมา เป็นกำแพงไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบแต่ความจริงมันก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ดีแหละนะมันก็จะมีทั้งทีมหลักและก็ทีมรองนะครับทุกคน อย่างทีมหลักทีมใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆคือคาวาซากิอย่างเงี้ย นะฮะหรือจะเป็น ดูคาติอย่างนี้ นะล่าสุดก็จะเป็น Honda ใช่ไหมครับ Honda ก็คือ เอส อาร์ ซี ลงมาควบคุมลงมาดูแลครั้งแรกที่ผ่านมา Honda เราอาจจะได้เห็นฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนักนะครับฟอร์มจะล้างท้ายหน่อยนึงแต่ เอส อาร์ ซี ก็ได้ลงมาดูในฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกนะฮะก็เลยทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างน่าสนใจขึ้นนะครับสำหรับ Honda ใน World Superbike ปีนี้นะฮะ แต่กติกาการแข่งขันมันก็จะต่างจาก MotoGP อยู่บ้างเล็กน้อยแต่ที่ที่เห็นได้ชัดนี่ก็คือจะเป็น race หนึ่งหรือว่าสนามหนึ่งเอาสนามหนึ่งดีกว่าสนามหนึ่งมันจะแข่งกันทั้งหมดสามครั้งนะครับทุกคน มันจะแข่งขันกันทั้งหมดสามครั้ง ดูกันให้จุใจให้ตาแฉะกันไปเลยเดียวนะครับมันจะไม่เหมือน MotoGP แต่อย่างอื่นจะคล้ายๆกัน นะฮะก็คือวันศุกร์เนี่ยก็จะมีการซ้อมพอวันเสาร์ก็จะ qualify หาตำแหน่งสตาร์ทแล้วก็ ลงแข่งกันนั่นแหละแต่สาม สาม race ผมขอเรียกว่าเป็นสาม race ดีกว่านะครับสาม race ดีกว่าหนึ่งสนามอย่าง K-Race พรุ่งนี้เนี่ยก็จะแข่งกันกันสามครั้งแต่สามครั้งเราจะแบ่งเป็น race หนึ่ง race สองเนี่ย จะให้คะแนนคล้ายๆ MotoGP คือ จะมีอยู่สิบห้าคนที่จะได้แต้ม นะฮะที่สิบห้าก็จะได้หนึ่งแต้ม ที่หนึ่งก็จะได้ยี่สิบห้าแต้มที่สองก็ยี่สิบที่สามก็สิบหกก็ลดหลั่นกันลงไปจะเป็นประมาณนี้นี่คือ race ที่หนึ่ง race ที่สองนะฮะแล้วก็จะมี race พิเศษเขาเรียกว่าเป็น race Superpole เนี่ย อันนี้จะเอาแค่เก้าคันเก้าคน นะฮะที่เก้าก็จะได้หนึ่งแต้ม คนที่ได้ที่หนึ่งในรอบ Superpole ก็จะได้สิบสอง สิบสองคะแนนนะก็จะไล่เรียงกันไปเห็นไหมฮะ ดังนั้นมันก็เลยการแข่งหลายๆหลายๆ race ในหนึ่งสนามเนี่ย บางคนอาจจะพลาด race แรก อาจจะมาแก้มือ race สองหรือเปล่าอ่าอะไรประมาณนั้นหรือบางคนถ้าเกิดว่าเทพจริงๆเนี่ยชนะทั้งสาม race ได้เนี่ยก็จะเก็บไปทั้งหมดกี่แต้มห้าสิบ หกสิบสองแต้มก็จะได้หกสิบสองแต้มไปหน่อๆเลย โอ้ก็ถือว่าคะแนนก็ค่อนข้างที่แม้ว่าจำนวนสนามมันแข่งไม่เยอะไงฮะแต่สนามนึงมันแข่งสามครั้งมันก็เลยกลายเป็นเยอะ อะไรประมาณนั้นนี่นี่ก็คือความแปลกหูแปลกตากันไปนะครับ แล้วนักแข่งเนี่ยระดับที่หัวแถวที่น่าจับตามองเนี่ย มีใครยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะขอไล่เลียงไปทีละค่ายกันกันแล้วกันนะ ก็เป็นคาวาซากิเนี่ย คว้าแชมป์ห้าสมัยซ้อน จากโจนาธานเลียนะครับนักบิดหมายเลขหนึ่ง เจ อาร์ วัน นักบิดชาวอังกฤษเนี่ยแล้วเขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเก่งด้วยในฤดูกาลนี้นะฮะแม้ว่า สาม สาม race ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ว่าโชว์ฟอร์มสุดยอดยืนหนึ่งนะฮะแต่ มันก็ยังคงเหลืออีกหลายสนามอยู่ใช่ไหมครับคาวาซากิก็จะมีโจนาธานเลียนะครับที่ยืนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอเล็กซ์โลซึ่ง เป็นเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเขานะครับก็มาอเล็กโลย้ายจากยามาฮ่าในปีที่แล้วมาเนี่ยอเล็กโลค่อนข้างที่จะร้อนแรงในสนามแรก นะเป็นคาวาซากิต่อมา ดูคาตินะครับดูคาติก็ได้นักบิดน้องใหม่นะครับนักบิดหน้าเก่าน้องใหม่เข้ามาก็คือสกอตเรดดิ้งนะฮะผู้ที่เคยโลดแล่นอยู่ใน MotoGP หลายปีเหมือนกันอันนี้หลายคนน่าจะ ทราบชื่อเสียงเรียงนามของนักบิดจอมเกรียนชาวอังกฤษคนนี้นะฮะ ก็มานะครับมาจับคู่กับแชดเดวี่แล้วก็สนามแรกก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงอยู่โชว์ฟอร์มในระดับต้นๆได้อันนี้ก็ฝั่งของดูคาตินะ ฝั่งของยามาฮ่า ยามาฮ่าก็จะมีจอมเก๋าอย่างไมเคิลฟาเดอร์มาร์คนะครับซึ่งฤดูกาลปีหน้าเนี่ยจะย้ายไป บี เอ็ม ดับเบิลยู ซะแล้ว ในขณะที่ปีนี้ยามาฮ่าก็ต้อนรับน้องใหม่แต่หน้าเก่าอย่างทอปราร์คลาสกาติโอกลูนะฮะนักบิดชื่ออ่านยากชื่อยาวของตุรกีซึ่งฟอร์มโหดฟอร์มดุดันมาก ทอปราร์คก็เข้ามาในยามาฮ่าก็โชว์ฟอร์มได้เปรี้ยงปร้างเลยนะครับในสนามที่ผ่านมาสนามแรกเนี่ย แล้วก็ทางฝั่งของ อะไรอีก ดูคติดูคติว่าไปแล้วนะครับทางฝั่งของ Honda ฝั่งของ Honda เนี่ย modify ใหม่ทั้งทีมนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะฮะว่า เอส อาร์ ซี เนี่ยเพิ่งลงมามาดูมาทำทีม World Superbike Honda ในในครั้งนี้เนี่ยฤดูกาลแรก ก็เลย full ทีมใหม่หมดเลยไปคว้าสองจอมเก๋านะครับทั้งลีอองฮาสแลมมาแล้วก็อาวาโรบาติสตานะฮะย้ายข้ามฝั่งจากดูคาติมา ใช้นักบิดที่ค่อนข้างอายุเยอะแล้วก็ใช้ตัวแข่งตัวใหม่ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน Triple R เนี่ยเข้ามา แล้วก็อาจฟอร์มอาจจะยังอาจจะยังไม่ได้ขึ้นหัวแถวนะครับทั้งสองคนเนี่ย โดยเฉพาะบาติสตาที่ปีที่แล้วเนี่ยเกือบพาดูคาติคว้าแชมป์ ปีนี้ก็หมายมั่นปั้นมืออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถึงจะไม่ได้ขึ้นหัวแถวในสนามแรก แต่ทั้งบาติสตาทั้งฮัสแลมนี่ก็สามารถที่จะ ไต่อันดับจากอันดับกลางๆเนี่ยขึ้นมาอันดับห้าอันดับหกได้ ก็เลยคิดว่าจะตัด Honda ออกไปไม่ได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าการแข่งขันค่อนข้างคู่ขี้สูสี ทีมสุดท้ายนะครับคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ได้จอมเก๋านะครับก็คือทอมไซส์ คนที่เคยคว้าแชมป์ World Superbike นี่แหละรายการนี้เนี่ยสมัยที่อยู่คาวาซากิเนี่ย มายืนหนึ่งนะฮะ มายืนหนึ่งก็เลยเลยแต่ทอมไซส์ก็อาจจะยังยังไม่สามารถที่จะโชว์ผลงานได้หัวแถวสักเท่าไหร่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เพิ่งที่จะกลับมาทำทีมแบบเต็มๆเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองนะฮะนั่นแหละ อ่ะนี่ก็คือเป็นรายชื่อของนักแข่งตัวทีเด็ดเจ๋งๆทั้งหลายนะครับที่จะได้ฟาดฟันเอาตำแหน่งแชมป์กัน ทีนี้อาจจะมีข้อสงสัยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าไม่เปิดใจดูนะว่าโอ้มันเอารถ production มามันไม่ใช่รถสูตรเหมือน MotoGP เนี่ย ดังนั้นความดุดันความมันเร้าใจมันจะมีเหรอมีแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอชี้แจงขอคุยถึง ตัวเลขเวลาก่อนว่ามันห่างจาก MotoGP ขนาดไหนยังไงกันบ้าง เอาเอาเอาเป็นสนามช้างดีกว่าที่บุรีรัมย์บ้านเราเนี่ยง่ายดีนะครับในการทดสอบในการเอาเอามาอ้างอิงมาเปรียบเทียบกัน มันจะ เอาผมพูดถึง top speed ก่อนดีกว่า top speed ที่สนามช้างจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสามสิบอ่ะตัวเลขกลมๆตีไว้ นะครับในขณะที่ World Superbike จะอยู่ที่แต่แต่สามร้อย หมายความว่า top speed เนี่ยมันห่างจาก MotoGP อยู่ประมาณสามสิบ นะฮะสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันจะเหนือกว่า โมโต ทู อยู่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็คือคร่าวๆ แล้วเวลาต่อรอบล่ะ เวลาต่อรอบเนี่ยมันจะน้อยกว่า MotoGP อยู่ประมาณรอบละเกือบเกือบสองวินาทีก็ตีไว้ประมาณสองวินาทีนั่นแหละ เยอะไหม ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะก็จะเหนือกว่า โมโต ทู อยู่นิดนึง นั่นแหละนี่ก็คือ เวลาต่อรอบความเร็วเฉลี่ย แล้วนักแข่งอ่ะมันมีการที่จะ ได้ลงมาใน MotoGP บ้างไหมบางคนมานะฮะมา บางคนก็หลุดจาก MotoGP ไปก็ไปอยู่ใน World Superbike ก็มี อย่างที่เราเห็นนะครับว่าอย่างคาร์ลคาร์โลเนี่ยก็เคยแข่ง World Superbike มาก่อน นะครับแล้วตอนนี้ก็ ลงมาอยู่ใน MotoGP มาอยู่หลายปีแล้วล่ะนะฮะคาร์ลคาร์โลหรือแม้กระทั่งแชมป์โลกคนปัจจุบันอย่าง World Superbike อย่าง เจ อาร์ วัน เนี่ยโจนาธานเลียเนี่ย เมื่อก่อนก็เคยลงมาชิมลางนะครับมาขับ เป็นนักขับ wild card หรือว่ามาขับแทนอ่ามาขับแทนในทีม Honda นะครับปี สองพันสิบสอง มั้งจะต้องมาลงแทน เคซี่สโตเนอร์ใช่ไหมฮะ หรืออย่างหลายๆคนอย่างเงี้ยอย่างมาโครมิลันดรีอย่างโอ้ไล่หลายชื่อไม่ถูกนะครับในอดีตเนี่ย บางทีอาจจะอายุมากแล้วจาก MotoGP อย่างเงี้ยอยากแต่อยากจะแข่งต่ออยู่แต่อาจจะฟาดฟันกันไม่ไหวแล้วในใน MotoGP ก็จะย้ายลงมาใน World Superbike แทนอย่าง แชมป์โลกผู้ล่วงลับอย่างนิกกี้เฮเดนนะครับนั่นแหละเขาก็หลังจากออกมาในปี สองพันสิบหกปุ๊บก็กระโดดลงมาในทีม Honda ใน World Superbike ก็กำลังจะทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็น่าเศร้าที่เขามามาจากไปก่อนวัยอันควรตามตามที่เห็นมานะฮะอ่ะก็ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือสนามหนึ่งนะมันแข่งกันตั้งสามครั้ง ดังนั้นสามครั้งเนี่ยเกมมันพลิกไปพลิกมาคนที่ชนะ race แรกบางทีอาจจะไปพลาดพลั้งใน race สองหรือว่าใน race Superpole ก็ได้หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งโดดเด่นคว้าหมดเลยไม่แบ่งให้ใครเลยก็มีนะครับยืนโพเดียมทั้งสามทั้งสามครั้งเลยนะฮะนั่นแหละในตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นอเล็กโลนะครับที่มีคะแนนนำอยู่ในสนามแรกนะแล้วก็ตามมาด้วยสกอตเรดดิ้งเอยนะครับทอปาร์คเอยหรือว่าจะเป็นแชมป์โลกเอยพวกนี้ก็ยังยังคงยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ยังคงอยู่ใน ไกลอยู่เหมือนกันที่จะฟันธงได้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปเพราะว่ามันพลิกไปพลิกมาอย่างที่ผมบอกไปว่ามันแข่งขันกันเยอะเกินนะครับสนามหนึ่งแข่งสามครั้งเนี่ยเราได้เห็นครั้งที่ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับว่า อาจจะมองว่าอาร์บโรบาติสตาแบเบอร์มากๆเลยนะฮะคว้าแชมป์สิบเอ็ด สิบสอง race ซ้อนกันเนี่ยสุดท้ายมาเสียเหลี่ยมให้คาวาซากิของโจนาธานเลียจนได้แล้วก็ บี้แซงไปในช่วงท้ายฤดูกาล นั่นแหละนั่นก็คือความความมันนะครับอ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การติดตามผมมาตลอดในตอนนี้ด้วยความที่คอมเมนต์มันเยอะบางทีผมไปตอบไม่ทัน เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่แข่งเนี่ยอาจจะมีคอมเมนต์คลิปหนึ่งประมาณ อ่าสิบกว่าคอมเมนต์ยี่สิบกว่าคอมเมนต์อย่างเงี้ยผมก็จะไปไล่ตามได้แต่ หลังหลังจากที่มีการแข่งขันสนามแรกสนาม race สองผ่านไปปุ๊บเนี่ยบางทีคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งนะร้อยกว่าสองร้อยกว่าคอมเมนต์ผมก็ตอบไม่ทันอย่างนั้นก็ไม่เคืองกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่ผมไม่ได้ไปทักทายนะก็ผมยังให้ความสำคัญกับทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนให้การเชียร์ให้การเม้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ไปเจอกันในไลฟ์สดนะครับวันอาทิตย์แข่งเสร็จเราอาจจะมาเจอกันเวลาเดิมประมาณสองทุ่มกว่าๆวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ